ประมาณสามชั่วโมงถึงจะฮอดได้ทุกคน
สองกะ
ข้าวมันต้นนะทุกคน อาหารสำหรับคาบเที่ยงของ
ตุ่มมัด
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับพี่น้องเบอร์สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจแก่บ่าวเติมนะ กาสำหรับวิดีโอนี้กาบ่าวเติมอันอยากไปทางไร่ทางสวนปีนี้นะกา มันมีต้นไม้หลายต้นนะทุกคนก็เลยเฮากาอยากไปตัดในมื้อนี้ไปพี่น้องกาไปติดตามนำกันเลย ภรรยากับของบ่าวเติมและผู้ที่มาซอยก็คือน้าบ่าวของบ่าวเติมค่ะเฮาขึ้นแต่ ตอนเช้ามื้อนี้หั้นนะทุกคนก็ประมาณหกโมงเฮาขึ้นแต่พุ่นแล้วฮอด นี่ก็ประมาณนะ เก้าโมงเฮาใช้เวลาก็ประมาณสามชั่วโมงถึงจะฮอดเดี๋ยวนี้อัน ให้สวนของชาวบ้านก็ใกล้จะฮอดฤดูที่ พี่น้องจะได้เห็น ชาวบ้านเขาเจ้าเก็บ เกี่ยวข้าวหั้นนะ นี่ก็จะแม่นให้อัน ของ เอื้อยและหลานสาว นะของข้าเจ้าก็ยังอีกอะ กกใหม่ตัวนี้ นะที่ยังบ่สำเร็จ เบื้องนั้นก็จะแม่นนะ ให้ของคนอื่น นะทุกคนวันซอน อ่านตกใจแล้ว <laughs> อ่าน เออ คนตกใจเลยนะทุกคนเลย เออไปแต่เช้าแท้ เอ้ย อ่าน เบิ่งเพิ่นนะ <laughs> นี่ก็เป็น ไร่ของพวกเขานะ ของพวกเขาก็แม่นเบื้องนั้นเด้อทุกคนเลย ยังบ่ทันฮอดนี่ก็จะเป็น ของพวก เอื้อย แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังตัดบ่แล้วเด้อยังอีกหลายมื้อนะทุกคนเลยหลายมื้อหลายวันคักขนาดบรรยากาศอยู่นี่นะทุกคนเลยเพราะว่าถ้าเขาเจ้าทางสำเร็จนี่และเขาเจ้าจูดและปลูกพืชผักนี่โอ้เฮาได้เบิ่งมันคักขนาดได้โอ้ตัดกกไม้เนาะเออใช้ง่ายจะไม่กัน
ไข่หมูอาทิตย์
ไข่หมูอาทิตย์เออจักคนละกัลหมูอาทิตย์นี่ใช่นะกัล
ตัลแปนะ
ตัลแปนะ
ปวนนะ
ตัลปวนนะเออเพิ่นนั่นตัดต้นไม้ในสวนของเพิ่นนี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคนแต่ยังบ่ทันแล้วนะเออ
นี่จุดละอาจารย์อีนะ
อะไรอีกกัน
เออข้างอาจารย์เอามาจำหลักจันละใครจันผู้อีอย่างเลย
เออ
นี่ผมก็เก่าต้มกี่ดึง
เตเตเตมานะจัน
ไหนมันตุ๊กแกต่างจากด่างสิ
เอา
ดอกว่าเกาะมันก็กันแท้หรือโดนเลยมันตอนเราค่อยก่อนแล้วปุบมา
กกไม้ประมาณนี้หั่นน่ะสุนว่าถ้าตัดประมาณจักนาทีเช็ดเช็ดนาทีคันอีกกันไอ้ตาเกาะเนาะต้มมันเด้อ
ปะงะใจลือฮะหมดตีอะคุณ
ชั่วโมงนึงป้าโทกกสำนีเพิ่นว่ากะไว้
ปลาปืนระเรินดอก
ประมาณชั่วโมงนึงเลยถึงจะลมลงได้นะทุกคนเลยเออบ่เอาควันเนาะเอาฝ้าบ่มีควันบ่ว่าจัด
อ่ะ
เออเพิ่นก็บ่มีผ้านะทุกคนนะก็บ่มีควันแต่เพิ่นนั่นตัดอยู่ในผ้าใช่ใช่ไงจะไม่ตาใช่ไงไม่ตาลันบ่ฮะไปได้ไหมนะ
ตาละกันนะไม่กันแห่แปดทิศ
เออรวมกับอันของเฮาและของพวกเจ้ากะสามอาทิตย์ป้าโทสามอาทิตย์แล้วก็จะ
ไข่หมูอาทิตย์ละใครปวนอาทิตย์น้ำแย่อาทิตย์โดบว่าสองแก
ของเฮาแม่นผักนั่นนะทุกคนสวนของเฮาแม่นผักนั่นผักนี่ก็จะแม่นสวนของพวกเอื้อยๆนะ
กันมุยคันอันเตอะญาเก้ดอก
นี่ก็จะเป็นพวกที่ชุนว่าเฮาตัดแล้วก็จะจะมีผู้ที่ตัดแบบนี้นะเพื่อให้มันละเอียดนะทุกคน อืม นี่แม่นนาบ่าวที่มาซอยตัดอ่ากกไม้นะทุกคน เอ่อบ่ฮู้ว่ามื้อนี้หันกะเพิ่นจะตัดแล้วหรือบ่ก็บ่ฮู้เพราะว่ามีแต่เพิ่นผู้เดียว เพราะว่าบ่าวเติมกะมันบ่ค่อยที่จะ ถนัดเรื่องจักรตัวนี้นะทุกคนเลย อืม เอามาเหอะ เละชิลเละชิลลำแก
Dễ ta.
ชิล เละจั่วไป
Rồi dụ thế là cái can hắn.
คือจั่วมันลำแก
Ờ, ya, cũng phải là ăn. Dụ nó đâu là chuyện thế là
ตมาช่วยแทนบ่าวบ่าวช่วยเด้อ ตมา หมดน้ำมันแล้วทุกคนเลยน้ำมันของเฮาก็ประมาณนี้ได้ บ่ฮู้ว่าอันสิพอ หรือว่าบ่พอก็ยังบ่ฮู้ได้ แต่น้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้ เออ ก่อน อยากอันนั้นจะ พ่น เลื่อยนะทุกคนเลย มามา เริ่มมันเยี่ยม <laughs> ได้เลย เอาบ่าหมุดบ่ นี่ เอามาทำไปหมด มามาอีก
น้ำใหม่
ฮะ เออแต่ละ มา
มันก็ขี้เกียจว่า
เอ้ยมา
Đấy còn
คักขนาดเนาะใส่ควานควาน ใส่เป็นเลยเนาะ แบบผู้ชายใส่ได้ทุกคนเลย มาเดบนไป
เกิดว่า
เดี๋ยวเกี่ยวกับโจจิจ้าก็ไม่นะ
ว่าเลยอะไรจ้า
เอาทุกคน กะ เอาอยากกันกับ มือเฮ็ดอาหารนะ เพราะว่าฮอดอ่าชั่วโมงที่ เราอยากกินข้าวแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ ใกล้จะฮอดสิบเอ็ดโมงตรงจักหน่อยกะ เขาเจ้ากลับกินข้าวนะทุกคนเลย ก็เลยให้เราไปเฮ็ดหาอาหารก่อน นะเพราะว่าเราบ่ได้กินข้าวเช้า เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกแต่เช้านะ
Nó ngày tinh thì quay nó.
Mẹ beli khăm.
Ôi ăn là mà. Ăn chua tận na.
อ่ะ
Ăn là ngày chua đấy nè. Lại ta tạ thôi để làm chạc cái lại ọ.
จ้า เลิกกันนะ
Cái hẹn cầm con này
เก่งตรงไกลไกลไอ้เก๋กระระไกล
Ama anti krong tap.
Cái này krong mà lo mà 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 ăn cái là mày bôn cha.
Lơ.
Đây.
Na cho, na cho.
Đây bò nó có cách luôn
Này. Sẽ
bò này phần sao. Cuma đây hoa ăn bộ cửa kìa.
Đâu.
Kadang ke chua ruồi na karena.
Cái khăn này nó năn đâu.
ก็เลย
Đồ kanat đó, ni nhá. Chiết ấy đồ.
Lai chà.
Chi má.
Chào tự nó.
Cha của tự mà tỏi bỏ lưng.
Coi đại dọa ăn.
Ngày mai năng giờ thợ mày đồ nó.
Cứ là mà che nè.
Ngày mai thợ cái nọ lại. Thợ mày đồ là phải thợ chứ.
เฮ็ดได้
Đấy.
Đi.
Hai kilo không bỏ luôn.
Để lô tao mười giờ được được đâu.
Có chặt mà. Cái ngày.
Cái đơn đâu.
Tìm do.
Tao cơ tại bảy giờ mà cái mà lộn ra tao phải trôi đi rồi. Tao gọi là nhẹ đúng quá.
Hè bữa nhẹ
Bằng. Tôi mà ao hôm nay.
là cái giặc chặt.
Tao phải cơn cái đàn nhà.
กะอาหารสำหรับคาบเที่ยงของเฮาในมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยสองเมนูอันนี้ก็เมนูหา วายกับ
Ai hiểu chặt là
เขียดที่เฮา คั่วเอาหรือว่าต้มนะทุกคนเอ้ย
Ăn cả tục ăn nào bánh một hôm được cả làng ăn bông ăn.
นี่ก็จะเป็นเมนูเอ่อมี
Thế nào? Đó, nó có là
โกโกมี่นะกับหอย
mày.
Ai có ba ngà pa
นะทุกคน
กระตึ๊บ
นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารของเราได้ แล้วก็จะมี
อาหารอาหารปลุก
อ่า
แกเกิดเดิมแต่เต้
เมนูอันนั้นแจวนี่ก็จะเป็นแจวปลานะทุกคนเลย ที่อาหารของคาบเที่ยงของเราในมื้อนี้ นี่ก็จะเป็นอาหารเรียกว่าข้าว ที่
ทำอะไร
ข้าวปนกับมันต้นผู้เจ้าของเขาก็อันนี้
น่าจะตังกินเรื่อยเจียด
พยานแลเจียนเลยเด้อ
นี่เบิ้งหน้าตาของมันเด็ด
Được, đó cái này.
อืม เอา
โดยcái trái đâm chả nó mày coi cái chọc cái mày đỏ.
มีสองสาว
Chạy được ao chung mắt.
กินแซ่บบ่
Em.
เยี่ยม อืม อาหารอาหารคาบเที่ยงได้ เพราะว่าค่ะ
Vâng, vâng.
พวกเขาเฮ็ดกันไก่แบบอัน บ่ แม่นเฮ็ดไก่เลย
Sạch nó bạn dùng ăn sạch.
เฮ็ดให้แบบไก่ๆนะทุกคนก็เลยเวลาเขากิน
เกลียดเราก็หลัง
Mà nhân ta
ข้าวนี่
เราก็หลังหลังเกลียด
phải chết chạy chứ.
เขาจะ กินข้าวร่วมกันแบบนี้นะทุกคนนะ
เราให้เราก็จะให้กัดกัดเลยแบบ
ถ้ามีบางคนก็ถือโกโกมี
นี่
และมีบางคนก็
จ้าก็ดึงแกง
จะ อ่ามี เขียดมีวายอีหยังต่างๆเข้ามาผสมกัน
Bơ mày ta
หมายก็ตกใจ
นี่เป็น ข้าวมันต้นนะทุกคน ที่ก็จะปน นะก็จะมี เม็ด ข้าว
Và ta nói na hãy
และ มันต้นนะ เพราะว่าอยู่เขตนี้ก็ อ่าเขาเจ้ากินแบบนี้แหละทุกคนนะ
เออทางคือการอ่ำกว้างกว้าง
เพราะว่าเขาประหยัดนะ
อันกับนางอัดเดาะ
ข้าวเนี่ย ผู้ที่เจ้าของ
รัก
ข้าวมันต้นกะแม่นนางอันนี้
อาแมท นังอาแพทย์
เห็นบ่คนประกาศแนมกองเลยนี่ เห็นบ่
ทำไมบอลจะจ้า
นี่
ไม่ทางอ่ะ quay tèn để mà đánh bồn nó rẫy đuông cái ai đồ tờ wa đánh bồn lơ mấy mẹ để chụp áo lên đô lần đánh đồ lệ để in hả mà cái chẳng ăn đằng đò
เอาทุกคนเลย การรับประทานอาหารของพวกเราก็ประมาณ ส่ำนี้แหละแต่บางคนก็กินอิ่ม แต่บางคนก็ยัง กินอยู่นะทุกคนเลยก็คือสองสาวสามสาวนี่ก็ยังกินอยู่นะ
Cơ mà cái đôi đẹp vẫn đôi được
นี่ ยังบ่ทันอิ่มบ่
จ้ากระตัง
อันนี้ก็ <laughs> เว้ยก็เตือนจันเยี่ยม
Không.
นี่ก็ยังบ่ทันอิ่ม
เฮียแม็ก
Khổ một nạ khổ một nạ.
เอา
Có lẽ mà ini nak pakai nak naik to dah.
สำหรับคลิปวิดีโอ นี้ก็ บ่าวเติมก็อยาก
Ra mà
Ai chả.
chẳng mười
อัปเดตก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะก็คือ
là à
เป็นวิดีโอที่
Lại bỏ lên ta pakai tak klak klak klak
บ่าวเติม เอ่ อ
ờ à à à có ơi luôn
ขึ้นเฮ็ดให้อยู่บน
Tora tora baru kari.
เขานะ ก็มันไกลเติบ
No ini
lại được
แต่เนื่องจากว่าอยู่ลุ่มก็บ่
terpakai.
มีอันบ่
Cô được nắm cái que Con làm cái là cho nó.
มีจุดที่เราต้องเฮ็ด สวนเฮ็ดให้เพราะว่ามัน
Đấy là
บ่มีจุดมันงามนะทุกคนก็เลยเอาก็เลือกไปขึ้นเฮ็ดอยู่บนภูเขานี้
Chang.
นะทุกคนก็ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้หันกะสิตัดแล้วหรือว่าบ่แล้วก็ยังบ่ฮู้นะทุกคน แต่ว่าถ้าบ่แล้วก็ยังอีกกะมื้ออื่นนะกะ
ไม่สักตอนไม่สู้จับหรอ
แล้วอยู่เฮาตัดกกใหม่หั้นนะ
ใจเอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวเติมเด้อเพื่อบ่าวเติมมีกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆหั้นนะโอเคลาก่อน
จ้า